แล้วพี่นิวก็ถามเพื่อนอีกว่าเธอชอบใครในดาบพิฆาตอสูรเหรอ เดี๋ยวรอเพื่อนเราตอบนะคะ ไม่รู้ตอบหรือเปล่าเนี่ยนั่งด้วยแล้วกันนะ เออสบายจังเลยอ่ะ อ๋อเขาชอบทันจิโร่นะคามาโดะทันจิโร่นั่นเองสวัสดีทุกท่านเลยนะคะอ้าววันนี้พี่นิวแต่งตัวเป็นเนซึโกะนะคะ ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer นั่นเองนะคะ เป็นการ์ตูนอนิเมะนะคะ ที่พี่นิวชอบดูมากๆเลย และก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบดูเหมือนกันนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอแต่งตัวเป็นเนซึโกะก่อนกันแล้วกันนะคะ และเรานะคะก็จะไปทำภารกิจในเมืองบรูคเฮเว่นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถามคนในเมืองบรูคเฮเว่นกันนะคะว่าเขาเนี่ยเคยดูการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่า หรือว่ารู้จักเราหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปทำภารกิจกันเลย เอาแหละวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ทุกคนนะนี่ไม่มีฝนไม่มีหิมะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ และเราก็ได้แต่งตัวสวยๆนะคะ เป็นเนซึโกะจังนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคนนี้ก่อนละกันนะคะ นี่ตาม step นะคะเราก็ทักทายสวัสดีเพื่อนก่อนนะ เป็นมารยาทนะคะ ก็มาดูกันนะว่าเพื่อนจะตอบสนองหรือเปล่านะ เหมือนกับว่าจมูกเพื่อนเป็นแผลนะเอาพลาสเตอร์ปิดจมูกด้วยนะคะเนี่ยนะ แล้วพี่นิวก็ถามว่านี่นี่เธอรู้จักเราไหมว่าเราเป็นใครอะนะ Do you know me เออ ก็เงียบนะคะ เงียบแล้วก็เงียบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อรายต่อไปนะคะ คนนี้ละกันนะ คนนี้ละกันนะ โอ้โห แต่ละคนนี่คือใส่ชุดนักโทษกันแล้ว อันนี้ใส่ชุดอะไร อ๋อ เปลี่ยนเป็นตำรวจแล้วนะคะ พี่นิวก็ทำการทักทายนะคะ นะ อ่ะดูซิว่าคุณตำรวจท่านนี้นะคะ จะจะตอบเราไหมอ้าว อุ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ คือคือเราแค่มาทักทาย นายจะมาให้ดอกกุหลาบเราเลยเหรอ อ้าวนั่นไง เออ ให้ดอกกุหลาบเราเลยนะคะ พี่นิวก็เลยพิมพ์คำว่าหืมประมาณว่าแบบงงอะว่าอะไรอยู่ดีก็มาให้ดอกกุหลาบ คือไม่ใช่ เราจะไม่จีบกันนะ เราจะไม่จีบกัน แต่ว่าพี่นิวก็ยังไม่ลดละความพยายามนะคะ ก็ยังจะถามเพื่อนไปว่าเพื่อนเรารู้จัก Demon Slayer หรือเปล่านะ อ่ะ ดูกันนะว่าเพื่อนจะตอบไหม พิมพ์อะไรมา <laughs> เดี๋ยว ไม่รู้เรื่อง โอเค โอเค อ่ะ นี่เขาให้ดอกไม้เรานะ เราก็รับไว้นะคะ อืม โอเค <laughs> จะให้ดอกไม้อย่างเดียวเลย ไม่พูดไม่จาเลยเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านของผู้ชายนะ นี่ไง เขายืนอยู่ตรงนี้นะคะ กดติ๊งต่องตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ โอเคนะ จะสนใจเราไหมเนี่ย เขาเดินมาแล้ว เขาเดินมาแล้วนะ พร้อมกับแอปเปิลในมือนะคะกำลังกินแอปเปิลเลย แล้วพี่นิวก็ถามเขาว่ารู้จักเรื่อง Demon Slayer หรือเปล่านะ แล้วเพื่อนผู้ชายคนนี้เขาก็ตอบทักทายเราด้วยนะ สวัสดีทักทายเราด้วย Y U L อ๋ออยากแปลว่าเออ รู้จักอะไรแบบนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าฉันรู้จักทำไมทำไมมีไรอ่ะ ฉันรู้จักแล้วเธอมีไรอ่ะ พี่นิวก็เลยบอกว่าฉันคือเนซึโกะนะ <laughs> ดูซะนะว่าเพื่อนเราจะพูดอะไร ฉันคือเนซึโกะแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าโอ้ประมาณว่าโอ้เนซึโกะเนซึโกะเหรอเธอก็เปิดบ้านออกมาเลยนี่เธอคือเนซึโกะเหรอแล้วคราวนี้พี่นิวก็ขอเพื่อนเข้าไปในบ้านได้ไหมนะเดี๋ยวรอดูเพื่อนเราตอบดูนะคะว่าเขาจะให้เราเข้าไปในบ้านไหมเราจะไม่เดินเข้าไปนะโอเคเปิดประตูให้เลยโอ้โหขอบคุณมากนอกจากจะหล่อแล้วยังใจดีอีกนะคะเนี่ยแล้วพี่นิวก็ถามเพื่อนอีกว่าเธอชอบใครในดาบพิฆาตอสูรเหรอเดี๋ยวรอเพื่อนเราตอบนะคะไม่รู้ตอบหรือเปล่าเนี่ยนั่งด้วยแล้วกันนะเออสบายจังเลยอ่ะ อ๋อเขาชอบทันจิโร่นะคามาโดะทันจิโร่นั่นเองนั่นมันพี่ชายฉันนี่ <laughs> ทันจิโร่นั่นมันคือพี่ชายฉันนี่เออแล้วเขาก็ถามอีกว่านี่เธอดูดาบพิฆาตอสูรตลอดเลยเหรอ <laughs> พี่นิวก็เลยตอบว่าใช่ฉันดูตลอดเลยมาที่บ้านหลังนี้นะคะมาที่บ้านหลังนี้โอเคมีคนอยู่หรือเปล่าอุ๊ยเข้าไปเลยค่ะเอ๊ะเพื่อนคนนี้คุ้นๆอ๋อคนละคนนะนึกว่าเจอคนที่เคยเจอนะพี่นิวเคยทำคลิปแบบว่าเข้ามาในบ้านเพื่ออ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยนี่เธอแบนเนซุโกะเลยเหรอโดนแบนอีกแล้วขอรับนะคะบ้านหลังนี้ก็มีคนอยู่ในบ้านนะเฮ้ยไม่ได้ล็อกบ้านด้วยขอเข้ามาเลยแล้วกันอุ้ย โอ้โหอย่างเท่เลยอย่างเท่เลยทรงผมนายเท่มากตัวสูงด้วยเหมือนเดิมนะคะพี่นิวก็ทักทายเพื่อนไปตามระเบียบนะคะเป็นมารยาทนะแต่เราก็วิ่งเข้ามาในบ้านเพื่อนเลยนะ <laughs> มันมีมารยาทยังไงเนี่ยเฮ้ยเพื่อนทักทายตอบด้วยนะแล้วพี่นิวก็ถามคำถามเดิมนะคะว่าเพื่อนเราคนนี้อ่ารู้จัก Demon Slayer ไหมเอ้ยเขาบอกว่ารู้จักนะคะตอบว่าแย่รู้จักนะแล้วเพื่อนก็บอกว่านี่เธอเป็นเนซุโกะเหรอ <laughs> นะพี่นิวก็เลยตอบไปว่าใช่นะคะแล้วพี่นิวก็ถามว่าเพื่อนเราชอบใครในดาบพิฆาตอสูรแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าไหนแล้วทันจิโร่ทันจิโร่ไม่มาด้วยเหรอ <laughs> อ๋อแล้วก็ชอบเอ่อเสาหลักเรนโงคุนะคะอ๋อชอบเสาหลักเรนโงคุแล้วพี่นิวก็บอกเพื่อนไปว่าฉันน่ะเหรอฉันชอบชิโนบุแหละเออชิโนบุ <laughs> เพื่อนคงงงว่าชอบชิโนบุแล้วทำไมแต่งตัวเป็นเนซุโกะ <laughs> เพื่อนเราแต่งตัวดูรวยมากเลยเนี่ยดูอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> พอบอกว่าชอบชิโนบุไปเลยลบบ้านไปเลยนะคะลบบ้านไปเลยนะพอบอกว่าชอบชิโนบุก็ลบบ้านออกไปเลยส่วนมากคนที่เราไปถามจะเป็นผู้ชายนะแล้วก็ส่วนมากเป็นผู้ชายที่รู้จักด้วยนะคะอันนี้ก็มีคนอยู่ในบ้านนะนู่นยืนอยู่ผมแดงอยู่ในบ้านนะคะแต่ว่าพี่นิวกดติ๊งต่องหลายรอบแล้วเขาก็ไม่ยอมเปิดบ้านติ๊งต่องจ้ามาแล้วมาแล้วยูฮูเหมือนเดิมนะคะทักทายเพื่อนไปก่อนนะถ้าเพื่อนเขาอยากคุยกับเราอุ้ย <laughs> เปิดประตูฟาดหน้าแล้วเพื่อนให้เข้าไปใช่ไหมโอเคเข้ามาแล้วอย่าแบนเรานะเธอเปิดประตูให้เราเข้ามาเองและพี่นิวก็ถามเพื่อนว่าเธอรู้จักเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าว่าเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเพื่อนเราจะตอบหรือเปล่าเนี่ยอ๋อบ้านไฟไหม้อ๋อมีคนมาปล้นบ้าน <laughs> <laughs> จะบอกว่าเพื่อนคงไม่สนคำถามเราแล้วนะคะเพราะว่ามีคนเข้ามาปล้นบ้านเพื่อนเราเมื่อกี้นี้นะคะมัวแต่ไล่โจรอยู่หรือเปล่าเออเดี๋ยวแป๊บนึงเรามาผิดจังหวะหรือเปล่าเนี่ยมาจังหวะที่โจรปล้นบ้านเพื่อนพอดีนะแล้วเพื่อนก็ไม่สนใจด้วยก็ยังไม่ลดละความพยายามนะคะก็ยังแบบว่าถามเพื่อนอยู่นะอ่ะแล้วเพื่อนเราก็เงียบนะคะก็ไม่รู้ว่าเข้าใจที่เราถามหรือเปล่าหรือว่าส่วนมากผู้หญิงไม่ค่อยดูอนิเมะหรือเปล่านะอืมเพราะว่าเราไปถามผู้ชายมาสองคนนะคะรู้จักหมดเลยนะส่วนคนนี้นะคะก็ไม่รู้อ้าวเดี๋ยว <laughs> เอ้ยขอโทษเพื่อนจะบอกว่าเพื่อนเราเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะคะรู้แต่ว่าม้าบินได้นะโดยใช้โดรนนะคะเออมันอัศจรรย์ดีนะเนซึโกะยังยอมแพ้นะคะว่าม้าบินได้โดยใช้โดรนนะคะเดี๋ยวลองถามเพื่อนคนนี้กันนะคะเออลองถามผู้หญิงดูบ้างนะจะมีผู้หญิงสักกี่คนนะที่รู้จักนะเดี๋ยวขอทักทายเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะคะถ้าเกิดเพื่อนทักทายตอบแปลว่าเพื่อนอยากคุยกับเรานะคะทำไมยืนนิ่งจังเลยอะ <laughs> วันนี้เจอแต่ละคนนี่คือแบบยืนนิ่งมากๆเลยนะคะเอาขยับแล้วขยับตัวแล้วเฮ้ยเพื่อนเราทักทายตอบแล้วพี่นิวก็ยิงคำถามไปเลยรู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักเปล่า เธอรู้จักหรือเปล่าดาบพิฆาตอสูรน่ะ Demon Slayer อ่ะเธอรู้จักหรือเปล่าสงสัยว่ากำลังประมวลผลอยู่นะคะว่าอะไรคือ Demon Slayer ลองถามอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะเผื่อเมื่อกี้เพื่อนเราอ่านไม่ทันนะก็ลองถามอีกรอบหนึ่งนะแล้วเพื่อนเราก็ไม่ตอบด้วยนะคะ <laughs> ไม่ตอบด้วยอ่ะโอ้คนนี้มาจากญี่ปุ่นต้องรู้จักแน่นอนนะคะ ต้องรู้จักแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถามเพื่อนคนนี้เลยดีกว่านะเขามาจากญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นนี่คือต้นกำเนิดของดาบฮะ ไม่ ไม่ ไม่รู้จัก แล้วมาจากญี่ปุ่นนะ มาจากญี่ปุ่นนี่ไม่รู้จักเหรอเนี่ยจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นของประเทศญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้กันนะคะเอ่อบ้านหลังนี้พี่นิวว่าเราเจอคนที่ไม่ปกติแล้วนะคะนะตีลังกาไม่หยุดเลยนะคะไม่ยอมมาเปิดบ้านให้เราด้วย อ่ะติ๊งต่องติ๊งต่องรอบที่ร้านนะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่นิวก็เลยบอกไปว่าฉันน่ะฉันคือเนซุโกะโอเคเข้ามาแล้วนะก็นายเปิดให้เราเองอะแล้วพี่นิวก็ถามเพื่อนเหมือนเดิมนะคะว่ารู้จักเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าอ๋อโอเคคนนี้บอกว่า no ไม่รู้จักนะคะสรุปเลยแล้วกันนะคะบ้านหลังนี้ไม่มีใครรู้จักดาบพิฆาตอสูรเดี๋ยวเรามาที่บ้านหลังนี้กันนะคะแป๊บหนึ่งนะคือดูเจ้าของนะเจ้าของนี่คืออารมณ์เหมือนเป็นตัวเอเลี่ยนสีเขียวนะคะบ้านของเขาก็เป็นสีเขียวนะคะไม่รู้ว่าอยู่ในบ้านหรือเปล่านะแต่ว่าหิมะตกหนักขนาดนี้อาจจะอยู่ในบ้านก็เป็นได้นะแล้วดูดิเขาปิดม่านหมดเลยนะคะไม่ให้เรา มองเข้าไปในตัวบ้านได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่นี่เหรอนี่ไงคนคนนี้คนคนนี้จำได้ไหมคนคนนี้จำได้ไหมที่เราไปบ้านเขามาแล้วพี่นิวบอกว่าเจ้าของบ้านก็ตัวเขียวนะบ้านก็ตัวเขียว รถก็ยังสีเขียวอีกนะคะฮะแป๊บนึงนะ <laughs> คือคือเขาไล่เราใช่ไหมชิวชิวนะคะเขาไล่เรานะคะ <laughs> ดู เดี๋ยวเขาชื่ออะไรอะไมโลเหรอดูดิคะโอ้ชื่อไมโลนะคะเออสงสัยว่าชอบกินไมโลนะทุกสิ่งทุกอย่างดูเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะเดี๋ยวพี่นิวขอถามไมโลก่อนนะคะว่าเขารู้จักอ่า Demon Slayer หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเขารู้จักนะแต่ว่าเขาอะไม่ได้เป็นแฟนคลับของอนิเมะนะคะอืมก็คืออารมณ์ว่ารู้จักแหละนะแต่ว่าไม่ได้ดูไงเอาละค่ะวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะได้มาแต่งตัวเป็นเนซึโกะสวยๆนะคะแล้วก็ได้มาถามคนใน map นะคะว่ารู้จักดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าส่วนมากนะส่วนมากก็รู้จักนะคะส่วนมากเลยนะก็จะมีบางส่วนที่ไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยดูอนิเมะนะคะแสดงว่าการ์ตูนเรื่องนี้ดังมากเลยนะคะฝรั่งฝรั่งนี่คือรู้จักหมดเลยเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะในครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรในเมืองบรูคเฮเว่นก็ติดตามมาดูด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ จะบอกว่าเราชอบนายมากเลยอ่ะเราขอไปด้วยนะไมโลนะนายเป็นคนที่เท่มากไมโลถามพี่นิวว่าคุณต้องการอะไรจากฉันเนี่ย <laughs> พี่นิวก็เลยพิมพ์ภาษาไทยไปเลยนะว่าฉันน่ะชอบเธอนะไมโลงงแน่ๆว่าพิมพ์ภาษาอะไรนะไมโลงงแน่ไมโลถึงกับทิ้งรถเลยนะคะแล้วก็นู่นวิ่งไปปาลูกบอลใส่เพื่อนนะคะเออนี่ไมโลรังเกียจเราขนาดนั้นเลยเหรอไมโล